สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตำนานกรีกเรื่องเล่าต่างๆนานานะครับ แต่ว่ารอบนี้จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงแล้วนะครับ ว่าจะเป็นภูตเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ อันนี้จะรวมกันมาแบบเยอะๆเลยนะครับ ตัวแรกครับโบแดสเป็นผีบ้านผีเรือนของชาวสกอตนะครับ ทางแถบที่ราบสูง รูปร่างเนี่ยเป็นชายแก่ชายแก่หงำเหงือกเลยชายแก่หงอมร่างเล็กนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยอาศัยหลบซ่อนอยู่ในปล่องควันของเตาผิงตามบ้านครับ สามารถอยู่ได้อย่างสบายอารมณ์ครับ ท่ามกลางกลุ่มควันจากเชื้อฟืนหรือถ่านหินเนี่ยคอยแบบว่าเงี่ยหูฟังแบบนี้ครับท่านผู้ชม ว่าเด็กคนไหนในบ้านดื้อรั้นก่อความวุ่นวายตอนเวลานอนนะครับ พอตกค่ำโบแดสจะเลื้อยลงมาจากปล่องควัน ถ้าเด็กคนไหนดื้อก็จะแกล้งดึงนิ้วเท้าบ้าง ดึงหูบ้าง ดึงจมูกบ้างทางหนังตาเด็กแล้วจ้องเข้ามาในดวงตาที่กำลังตระหนกตกใจกลัวบ้างครับ หรือไม่ก็ทำให้เด็กนั้นฝันร้ายครับท่านผู้ชม โอ้โห พี่ๆท่านไหนมีลูกแล้วเนาะก็เปิดคลิปนี้ให้ดูเลยนะครับ ถ้าดื้อถ้าซนเนี่ยก็โดนโบแดสแน่นอนนะครับ เมื่อเด็กประพฤติตัวดีขึ้นโบแดสจะเลิกตามตอแยครับ ถ้าเด็กรู้ตัวว่ารู้แก้วนะ แบบว่าถ้ารู้แก้วเด็กฉลาดนะครับ เอาเกลือสักหยิบมือเนี่ยโปรยลงไปใส่ในกองไอเตาผิงอะท่านผู้ชม โบแดสจะสิ้นฤทธิ์ไม่สามารถเลื้อยลงมาจากปล่องควันได้อีกเลย ไม่ก่อกวนเลยครับ มันแพ้เกลือครับผม นี่ถ้าเจอพริกเผาแบบที่ไทยเราเข้าไป ผมว่าคือหนักอะนะครับ ตัวที่สองครับไลแคนโทรปการแปลงร่างอะไรชื่ออ่านยากมากท่านผู้ชมไลแคนโทรปนะครับไลแคนโทรปเนี่ยผมเรียกสั้นๆไลแคนแล้วกันหมายถึงมนุษย์กลายร่างครับคำนี้มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกสองคำคือลูคอสนะครับแปลว่าหมาป่ากับแอนโทปอสแปลว่ามนุษย์ครับเมื่อเอามารวมกันก็แปลว่ามนุษย์หมาป่าแต่ความจริงไลแคนเนี่ยครับไม่ได้เป็นอาการคนที่กลายเป็นหมาป่าเท่านั้นนะครับแต่เหมารวมปรากฏการณ์ที่กลายร่างเป็นสัตว์ทุกชนิดยามค่ำคืนเลยครับผมคือจะเรียกว่าเป็นไลแคนโทรปหมดพวกมนุษย์ที่ว่ากลายร่างได้เป็นทั้งสัตว์หรือทั้งอะไรแบบนี้ไม่มีพิษมีภัยเช่นยกตัวอย่างนะครับกระต่ายก็ไม่มีพิษมีภัยถูกไหมแต่ว่าสามารถแปลงได้เป็นถึงเสือเลยเนาะมนุษย์แมวป่าหรือกระทั่งมนุษย์แมวนะครับเป็นต้นแต่ดูเหมือนที่นิยมที่สุดจะเป็นหมาป่า werewolf เนาะถ้าท่านท่านผู้ชมเคยดูหนังหรืออะไรแบบนี้หรือทุกที่อ่ะจะมีคำว่าหมาป่า werewolf หมดไลแคนโทรปเนี่ยการแปลงร่างมีประวัติด้วยนะครับไม่เพียงแต่มาจากคำกรีกสองคำดังกล่าวแล้วที่เล่ามาเมื่อกี้เนาะแต่มาจากไลเคออนครับราชาแห่งอาคาเดียเรื่องมีว่าไลเคออนเนี่ยเป็นราชาผู้คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่พอๆกับมหาเทพครับพระองค์ดูหมิ่นพลังของซูสว่ารู้ทุกอย่างจริงหรือพระองค์จึงจัดเชิญเทพบดีมางานเลี้ยงสังสรรค์ครับแต่สิ่งที่ไลเคออนทำเพื่อพิสูจน์เป็นสิ่งอาจหาญนะครับเหี้ยมโหดมากขนาดฆ่าลูกชายของตัวเองแล้วสับเนื้อมาปรุงถวายอาหารให้ซูสนะครับเพียงเพื่ออยากดูซิว่าซูสจะรู้ไหมซูสเห็นอาหารที่นำมาถวายก็รู้ทันควันครับมหาเทพโกรธมากแก้คืนด้วยการสาปไลเคออนเนี่ยให้กลายเป็นหมาป่าชักสายฟ้าออกกว้างจัดการฆ่าลูกชายของไลเคออนอีกห้าสิบคนจนเรียบครับ ยกเว้นนิกส์ทิมัสเด็กชายที่ถูกฆ่าเอาเนื้อนะครับซูเสกให้คืนชีพตำนานนี้เป็นเรื่องเล่าแต่ก็แฝงความเชื่อไว้ว่าการจะกลายร่างเป็นมนุษย์อะไรต่อมีอะไรแบบที่เป็นแนวไลเคนโทปเนี่ยต้องมาจากคำสาปหรือไม่ก็จงเรียนวิชาไว้เพื่อเปลี่ยนร่างได้แบบพวกแม่มดพ่อมดทั้งหลายอะไรแบบนี้ครับท่านผู้ชมหรือไม่ก็อาจจะโดนมนุษย์แปลงร่างคนอื่นกัดเอาตอนแรกก็ผู้โดนสาปอะไรแบบนี้ผู้เรียนวิชาอาจกลายเป็นร่างไปชั่วคราวก็ได้หากไม่หาทางจัดการกับคำสาปเสียก่อนคนผู้นั้นจะกลายร่างเป็นไลเคนโทรปตลอดไปครับไลแคนโทรปเนี่ยก็เช่นเดียวกับมนุษย์หมาป่าครับจะมีจุดอ่อนตรงแพ้อาวุธที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์หรืออาวุธที่ทำจากเงินครับดูๆไปเหมือนมนุษย์หมาป่าธรรมดาครับแล้วทำไมเราต้องแยกด้วยใช่ไหมท่านผู้ชมอาจจะคิดละทำไมต้องแยกด้วยอมนุษย์ทั้งสองไม่เหมือนกันซะทีเดียวครับถ้าดูจากภายนอกมนุษย์หมาป่าจะเป็นอมนุษย์ตัวใหญ่ขนสีน้ำตาลแข็งแรงกว่าพวกมนุษย์หมาป่าแบบไลแคนครับมันจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดในคืนวันเพ็ญควบคุมตัวเองไม่ได้สติสัมปชัญญะค่อนข้างไปในทางสัตว์มากกว่าคนมักเป็นนักล่ามักจะเป็นผู้ล่าแบบนี้ครับและมันกลายเป็นอมนุษย์เพราะถูกมนุษย์หมาป่าอีกตัวหนึ่งกัดครับส่วนมนุษย์หมาป่าแบบไลแคนเนี่ยตัวเล็กกว่าครับขนขาวเป็นเงินยวงครับว่องไวจริงๆกว่ามนุษย์หมาป่าธรรมดาครับจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดได้เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเองต้องการเลยครับสติสัมปชัญญะค่อนข้างไปในทางคนมากกว่าสัตว์ครับมนุษย์หมาป่าแบบไลแคนเนี่ยมักเป็นผู้ถูกล่าและมันกลายเป็นอมนุษย์เพราะมันถูกสาปด้วยครับและลักษณะอันชั่วร้ายของมันเนี่ยถ่ายทอดทางสายเลือดได้ด้วยเล่าถึงไลแคนโทรปมานานแล้วครับแต่ยังขาดไลแคนโทรปอีกแบบหนึ่งครับอันนี้เป็นไลแคนโทรปที่ตั้งใจกลายมาเป็นสัตว์นั่นคือการแปลงร่างอันเป็นวิชาหนึ่งของพ่อมดแม่มดก็นับว่าเป็นไลแคนโทรปอย่างเรียกว่าการแปลงร่างแบบนี้ได้เหมือนกันครับการแปลงร่างนี้เป็นวิชาหนึ่งที่พวกพ่อมดแม่มดต้องเรียนรู้แล้วแต่ว่าพวกเขาจะมีพรสวรรค์แค่ไหนครับพวกมดมดทั้งหลายจะทำการแปลงร่างตั้งแต่สัตว์ใหญ่ไปถึงสัตว์เล็กอาจกลายเป็นกวางเป็นเสือเป็นสุนัขที่กลายเป็นช้างยังไม่เคยพบนะครับมีกลายเป็นเสือเป็นสุนัขเนาะและมักจะเป็นสัตว์ที่ว่องไวปราดเปรียวมากกว่าพวกตัวหนักๆเดินอุ้ยอ้ายด้วยนะครับอาจจะทำอันตรายหรือไม่ทำอันตรายก็ได้แล้วแต่กรณีนะครับแต่ต้องดูให้ดีอีกทีนะครับว่ามันเป็นพวกแปลงร่างหรือเป็นพวกกายร่างแบบมนุษย์หมาป่ากันแน่เนาะผมยกตัวอย่างแม่มดในยุโรปครับส่วนใหญ่เนี่ยมักชอบเปลี่ยนร่างเป็นกระต่ายเพื่อสืบความลับจากใครสักคนหนึ่งนำมาใช้ทำคุณไสยเคยมีเรื่องเล่าเหมือนกันครับว่าแม่มดคนหนึ่งเนี่ยถูกผู้ปกครองในตำบลสงสัยพฤติกรรมครับเขาพยายามจับเธอแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จวนเจียนจะได้เขามักจะเห็นกระต่ายวิ่งหนีพูดออกไปทางใดทางหนึ่งเสมอจนครั้งสุดท้ายวันร้ายคืนร้ายของแม่มดก็มาถึงครับผู้ปกครองสังเกตว่าต้นโอ๊กของเขาเหมือนมีใครขย่มเก็บลูกเก็บใบตอนกลางดึกเมื่อแลขึ้นไปครับมองเข้าไปเขาเห็นสัตว์คล้ายกระต่ายครับท่านผู้ชมกระโดดย้องแย้งย้องแย้งบนกิ่งเขาไม่รอช้ารีบวิ่งไปที่บ้านพักหญิงชราแล้วเคาะประตูเรียกหญิงชราคนนั้นใช้เวลานานมากกว่าจะเปิดประตูบ้านด้วยสภาพเหงื่อโสมครับเนื้อตัวเปื้อนฝุ่นมากผู้ปกครองจึงพบว่าสิ่งที่เขาสงสัยมานานเป็นความจริง แม่มดคนนั้นเลยถูกเผาตามความนิยมบ้าเลือดในสมัยนั้นไปตามระเบียบครับท่านผู้ชม ตัวต่อไปเลยครับไลเคออนมาแล้วก็หมาป่า werewolf ต่อเลยคำว่ามนุษย์หมาป่า werewolf เป็นอมนุษย์อีกอย่างหนึ่งครับแถมยังเป็นความเชื่อที่เก่าแก่โบราณมากย้อนตำนานไปถึงสมัยกรีกนะครับโดยมีตำนานสืบมาจากราชาไลเคออนคนที่เชื่อเรื่องนี้เหนียวแน่นคือชาวกรีกโบราณและในทวีปยุโรปทางตะวันออกและตะวันตกครับพวกเขาเชื่อว่ามีมนุษย์หมาป่าเพ่นพ่านอยู่ในภูมิภาคทั่วไปและใครๆก็อาจจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าได้ไม่ว่าจะเด็กผู้ชายผู้หญิงคนแก่หรือหนุ่มสาวนะหากโดนมนุษย์หมาป่ากัดแล้วดันไม่ตายเชื้อของมนุษย์หมาป่าก็จะแพร่กระจายจนทำให้เขากลายเป็นมนุษย์หมาป่าตัวใหม่ส่วนใหญ่แล้วคนที่กลายเป็นมนุษย์หมาป่ามักเป็นคนที่ไม่เต็มใจแต่ไอ้ที่เต็มใจก็มีอยู่ไม่น้อยนะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์ดูว่าถ้าเป็นท่านผู้ชมจะเต็มใจหรือเปล่าพวกนี้จะหาวิธีติดต่อกับปีศาจครับอยากได้อะไรก็ขอแต่ต้องแลกด้วยวิญญาณของตัวเองเท่านั้นมนุษย์หมาป่าเป็นอมนุษย์ที่ชาวยุโรปกลัวมากครับความกลัวของพวกเขามีรากฐานมาจากความกลัวหมาป่าเหมือนที่เราคนไทยกลัวเสืออะไรแบบเนี้ยหมาป่าในบ้านเมืองของชาวยุโรปแตกต่างจากหมาป่าแถบเอเชียมันมีรูปร่างใหญ่โตออกล่าเป็นฝูงดักซุ่มโจมตีมนุษย์สัตว์เลี้ยงที่เป็นเป้าหมายในเวลากลางคืนใครหรืออะไรก็ตามที่เป็นเหยื่อของมันมักไม่มีใครรอดนะครับแค่เป็นหมาป่าที่ท่านผู้ชมลองคิดดูยังน่ากลัวขนาดนี้หากเป็นคนที่มีความดุร้ายเหมือนหมาป่าจะยิ่งน่ากลัวขนาดไหนมนุษย์หมาป่าใช้มันสมองคนและใช้ความเร็วของหมาป่าสามารถหลบหลีกนะครับหนีแบบว่าการโจมตีได้หมดโดยปกติคนที่เป็นหมาป่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยในเวลากลางวันจะไม่แสดงความแตกต่างจากคนอื่นแต่ตกกลางคืนยามใดก็ที่พระจันทร์เต็มดวงขึ้นฉายท้องฟ้าอาการจะกำเริบครับจากคนธรรมดาก็จะกลายร่างเป็นหมาป่าครึ่งคนครึ่งหมาป่าเนาะหรือไม่ก็เป็นหมาป่าทั้งตัวนะครับมีร่างใหญ่พิเศษมีกำลังมากขึ้นหลายเท่าเจ้าเล่ห์กว่าหมาป่าธรรมดามากครับเที่ยวออกล่าเนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์เนื้อคนนะครับเลือกจะเป็นญาติพี่น้องหรือของตนหรือเองหรือไม่ก็ก็แล้วแต่เนาะมนุษย์หมาป่าในเวลานั้นจะไม่มีสติรับรู้แล้วครับกินหมดกระทั่งพระจันทร์ตกพระอาทิตย์เริ่มฉายแสง werewolf ก็จะกลายเป็นคนอีกครั้งครับนอกจากหากบาดเจ็บนะครับมนุษย์หมาป่าที่บาดเจ็บเนี่ยจะกลายร่างเป็นคนทันทีได้เหมือนกันครับร่างกายที่ใหญ่โตทรงพลังแข็งแรงก็จะลดระดับลงมาเท่ากับคนนะครับวิ่งหนีหายไปในป่าอะไรแบบนี้มนุษย์หมาป่าเนี่ยจะดูน่ากลัวขนาดไหนแต่หากร่วมมือกันอาจจะตามล่าได้นะครับไม่ต่างอะไรกับไล่ล่าหมาธรรมดาเลยอาจใช้อาวุธธรรมดาเช่นมีดธนูทำให้บาดเจ็บก็ได้ครับความยากอยู่ตรงที่จะหาตัวมันให้เจอและตามไม่ทันได้อย่างไรเนาะแต่ถ้าหากในเวลาที่มันยังอยู่ในร่างสัตว์นะครับอาวุธชนิดเดียวที่จะจัดการกับมันได้ก็คือกระสุนเงินลงอาคมนั่นเองเนาะอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคนที่กลายเป็นมนุษย์หมาป่าไปแล้วต้องการพ้นจากสภาพนี้สามารถรักษาให้หายได้ด้วยเวทมนต์ของหมอผีหรือแม่มดครับซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าจะจะได้ด้วยหรือเปล่านะแต่มีทางเดียวคุณต้องลองไปดูไปเสี่ยงดูว่าแม่มดหมอผีจะช่วยคุณได้ไหมนะหรือในบางแห่งนะครับก็งดการกินเนื้อมนุษย์เป็นระยะเวลาเก้าปีเต็มอำนาจปีศาจที่สิงสู่จะหายไปถาวรเลยครับชาวยุโรปเขาแนะนำด้วยครับว่าหากเจอมนุษย์หมาป่าจะอาจหลีกเลี่ยงอันตรายได้ สองถึงสาม วิธีครับอย่างแรกหากรู้ว่า werewolf ผู้นั้นเดิมคือเป็นใคร ก็ให้เรียกชื่อเขาสามครั้งให้รู้ตัวและเขาก็จะกลับคืนร่างเดิม อย่างที่สองครับทำให้เลือดของมนุษย์หมาป่าตกออกจากร่างให้ได้สามหยดก็จะทำให้เขารู้ตัวเช่นกัน แต่ถ้าหากไม่มีทางที่จะไม่มีทางและหรืออันสุดท้ายและหนีครับหนีขึ้นต้นมะกอกไม้ชนิดนี้เชื่อว่าเป็นต้นวิเศษครับสามารถปัดเป่าเวทมนต์ของแม่มดปีศาจดังนั้นปีศาจในตัวมนุษย์หมาป่าก็ไม่กล้าเข้าใกล้เหมือนกันครับหรือไม่ก็วิ่งไปในทุ่งข้าวไรซ์นะครับหรือซ่อนตัวในโรงนาที่เก็บฟางข้าวไรซ์กลิ่นฟางข้าวใบชนิดนี้จะไล่อับมนุษย์พวกนี้ให้ออกไปไกลๆได้ครับแต่ถ้าทำสองอย่างแล้วยังไม่ได้ผลให้ทำอีกอย่างสุดท้ายครับทำใจครับพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าไลเคนโทปเนี่ยและการแปลงร่างมีความแตกต่างกับการเป็นมนุษย์หมาป่าอย่างไรเนาะผมว่าเสือสมิงของไทยก็น่าจะตกอยู่ในลักษณะไลแคนโทรปชนิดแปลงร่างเหมือนกันเนาะตัวต่อไปเลยครับแวมไพร์ครับเมื่อเอ่ยถึงแวมไพร์นะครับคนส่วนใหญ่หมายถึงผีดูดเลือดครับใช่ไหมท่านผู้ฟังที่ผมจะบอกว่าส่วนใหญ่ก็เพราะว่าเจ้าตัวแวมไพร์ที่ว่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผีเสมอไปครับหลายครั้งหลายกรณีก็ไม่ใช่ผีหรือผีดิบครับแต่เป็นผีครึ่งคนครับผมเชื่อกันว่าแวมไพร์มีตั้งแต่ยุคอายคุปโบราณนะครับหรือจะก่อนหน้านั้นหลายศตวรรษแล้วก็ได้นักแวมไพร์วิทยารุ่นใหม่เชื่อสนิทใจเลยว่ารากเหง้าของผีดูดเลือดนั้นคือลิลิสราชินีแห่งรัตติกาลครับจำชื่อไว้ให้ดีเลยนะครับท่านผู้ชมลิลิสนะหรือมารดาแห่งอสูรนั่นแหละครับเชื่อกันว่าเขี้ยวแหลมคมปานมีดโกนที่ฝังลงลำคอของเหยื่อโชคร้ายในตะวันออกกลางเพื่อเปิดช่องให้หล่อนดูดเลือดครับคือการเริ่มเชื้อสายแวมไพร์ซึ่งภายหลังแพร่ระบาดไปทุกเชื้อชาติเลยครับแหล่งชุมชนใหญ่ที่สุดของแวมไพร์ที่เคยพบนะครับที่เมกยาลอแซกนะครับหรือเมืองแมกยาครับซึ่งปัจจุบันครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของประเทศฮังการีต่อโรมาเนียครับเพราะคำว่าแวมไพร์มาจากภาษานี้อาจเป็นไปได้ว่าตระกูลแวมไพร์จากตะวันออกกลางได้หอบทายาทมาทำหาเลือดสดๆกินในพื้นที่นี้ครับมันอาจแฝงมาพร้อมกับพวกเติร์กที่ยกทัพมาตีแมกนานะครับโดยเหตุที่พัฒนาทางด้านคมนาคมในช่วงศตวรรษที่เจริญแล้วรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วแล้วอะไรเงี้ยพวกแวมไพร์ถึงสามารถแพร่พันธุ์ไปได้อย่างกว้างขวางนะครับกว้างไกลทั่วโลกที่หนึ่งโลกสองโลกและโลกที่สามเลยหมายถึงการพัฒนาแต่ละประเทศเนาะท่านผู้ชมหมายถึงแบบเปรียบเทียบเปรียบเปยเนาะแม้จะเชื่อกันว่าตลอดเวลาว่าแวมไพร์เนี่ยไม่อาจเดินทางข้ามทะเลได้แต่มันอาจแก้เคล็ดด้วยการเอาดินหลุมฝังศพของตัวเองเนี่ยใส่ไว้ให้เต็มกระเป๋าเท่านั้นสามารถไปถึงไหนได้หมดพูดถึงแวมไพร์นี่แล้วนะครับอย่าสับสนระหว่างแวมไพร์กับค้างคาวดูดเลือดนะครับไอ้เจ้าตัวหลังเนี่ยเป็นชนิดที่พบในอเมริกาใต้ครับค้างคาวดูดเลือดเนี่ยแต่มันได้ชื่อนี้มาเพราะพฤติกรรมที่คล้ายกันนะครับต่างหากแวมไพร์ของจริงเนี่ยอยู่ในร่างมนุษย์เท่านั้นครับจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้นะครับค้างคาวดูดเลือดไม่ใช่แวมไพร์นะครับแค่เหมือนกันเท่านั้นเองท่านผู้ชมเชื้อแวมไพร์ติดกันได้ด้วยการสัมผัสจากเลือดนะครับแวมไพร์ที่มีชีวิตเท่านั้นเนาะเจ้าผีแวมไพร์เนี่ยจะย่องเข้าไปในห้องของเหยื่อที่กำลังหลับค่อยๆกดนะครับแล้วเตรียมแบบเตรียมกัดคออ่ะท่านผู้ชมพูดง่ายๆนะครับแม่นยำสุดๆนะครับเหมือนผ่าตัดเลยครับนี่เป็นความสามารถที่ติดมาในสายเลือดเชียวนะครับแล้วค่อยๆแย้มเคี้ยวลงไปนะครับตรงจุดที่พอดิบพอดีปล่อยเชื้อแวมไพร์เข้าไปในสายเลือดของเหยื่อ ซึ่งนอกจากจะทำให้มันกลายเป็นแวมไพร์เหมือนกันแล้ว ยังกลายเป็นอมตะทนทุกข์ทรมานไปอีกนานแสนนานครับ โอ้โห ผมอยากเป็นอมตะขนาดนั้นจริงๆเนาะ เหลือแค่จุดแดงๆสองจุดนะครับ ไอ้ตรงที่มันแบบทำไว้อะไรแบบเนี้ยเนาะ เหยื่อผีดูดเลือดตัวนี้นะครับ จะกลายเป็นแวมไพร์อย่างสมบูรณ์แบบ ยังนะครับ ยังไม่เสร็จกระบวนการนะครับ กัดนู่นกัดนี่แช่แพร่เชื้ออะไรแล้วนะครับ ยังครับ ในจำนวนเหยื่อที่ได้รับเชื้อแวมไพร์เข้าไปเต็มๆนะครับ มีหลายรายที่ผีตัวเดิมจะเวียนกลับมาดื่มเลือดอีกครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ หากมันหาเหยื่ออื่นไม่ได้ พวกนี้ในที่สุดจะแห้งตายไปนะครับ จากความเป็นมนุษย์จริงๆเนาะ ส่วนที่พวกโดนไปเชื้อแวมไพร์อะไรแบบเงี้ย กลายเป็นผีดูดเลือดนะครับต่อจากผีต้นต่อ เที่ยวออกหาเลือดรับประทานในทันที ทั้งๆที่ยังเป็นคนเป็นๆนี่แหละครับ การปรากฏตัวของแวมไพร์เป็นเรื่องประหลาดอีกเรื่องนึงนะครับ ความที่มันเนี่ยวูบไปวูบมาเที่ยวแทรกเข้าไปในห้องนอนของเหยื่อง่ายๆ ทำให้หลายคนเชื่อว่ามันอาจปรากฏตัวในคราบของค้างคาวหรือสัตว์ตัวอื่นที่เบานะครับ แต่ความเป็นจริงแวมไพร์สามารถผ่านสิ่งกีดขวางตรงหน้าได้ครับ แล้วไปปรากฏตัวตรงหน้ากันแบบหน้าตรงข้ามได้เนาะ แบบยกตัวอย่างกำแพงหนาๆเนี่ยกั้นไม่ได้ครับ ก็คือเดินได้ทะลุอะไรเงี้ยนี่จึงเป็นคำอธิบายว่าทำไมถึงเข้าไปในห้องนอนของเหยื่อโดยไม่มีพยานรู้เห็นเรื่องนี้ได้นะครับ โจนาธานฮาร์เกอร์นะครับเล่าให้เราฟังได้ชัดเจนกว่า เขาว่าแวมไพร์หญิงตนหนึ่งเข้าไปหาเขาในห้องนอนครับ โดยเป็นลมฝุ่นหมุนเข้ามาท่ามกลางแสงจันทร์ครับ กลายร่างเป็นฝุ่นได้ด้วยว่ะท่านผู้ชม แล้วจึงรวมตัวกันเป็นหญิงสาวแรกรุ่นครับ วิธีจะหาแวมไพร์ไม่ใช่เรื่องยากครับ อันดับแรกต้องมีผู้ต้องสงสัยก่อน ก็จริงเนาะผู้ต้องสงสัยนี่จะเป็นศพใดศพหนึ่งในป่าช้าของหมู่บ้านเนี่ยก็ได้ครับพยายามตั้งข้อหาให้ดีนะครับดูหลักฐานให้ชัดว่าแน่ใจเสียก่อนนะให้เราแน่ใจก่อนนะจากนั้นก็ไปที่หลุมฝังแล้วเปิดออกตรวจตรวจศพที่ฝังอยู่นะครับหากเป็นแวมไพร์แม้จะมีอายุข้ามศตวรรษก็ยังดูสดเหมือนเป็นคนเป็นๆถ้าหากไม่ได้เลือดจากที่ไหนสักแห่งมาหล่อเลี้ยงนะครับซากของมันตลอดเวลาอะไรแบบนี้มันก็ย่อมต้องเน่าเปื่อยแห้งกังไปแล้วถูกไหมยิ่งถ้ามันได้รับเลือดสดๆใหม่ๆนะแก้มของมันจะดูเต็มอิ่มปากเป็นสีแดงนะครับผมเผ้าเนี่ยเงาคือสุขภาพดีอ่ะพูดง่ายๆนะครับและเนื้อหนังอ่อนนุ่มอีกต่างหากอีกตอนที่มันหักลืมตาปุ๊บขึ้นมาเนี่ยคุณคงได้เห็นดวงตาที่แฝงไปด้วยความโหดร้ายเย็นชาแน่นอนครับวิธีเดียวที่จะจัดการกับศพแวมไพร์ได้ก็คือต้องเคลื่อนย้ายศพของมันไปฝังที่ใหม่ๆที่นิยมย้ายไปในมากที่สุดก็คือถนนตัดกันเป็นกากบาทครับก่อนกลบดินฝังมันลงไปต้องเอาไม้แหลมตอกหัวใจมันให้ทะลุเสียก่อนด้วยครับแต่ก่อนจะทำขั้นตอนดังกล่าวได้ต้องนึกถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการกระทำอันน่าสยดสยองนี้ด้วยก็คือเวลาครับต้องเวลาที่เหมาะสมก็คือตอนย่ำรุ่งครับพระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นดีตอนนั้นแวมไพร์จะไม่อาจขยับเขยื้อนตัวเองได้ต้องปล่อยให้ผู้บุกรุกกระทำการพิฆาตได้ตามอำเภอใจครับต้องเวลานี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมมิเช่นนั้นคนย้ายศพแวมไพร์อาจถูกฝังแทนนะครับแวมไพร์ที่มีชีวิตผู้ที่ติดเชื้อจากพวกที่ถูกฝังนะครับจะพัฒนารูปร่างของตนแตกต่างจากคนธรรมดาพวกเขาจะมีเขี้ยวแหลมหูแหลมนะครับและมีขนกลางใจมือครับลมหายใจของพวกนี้เหม็นสุดเหม็นจัดเลยครับแต่นอกจากลักษณะดังกล่าวร่างของเขาเนี่ยกลับเหมือนคนที่มีสุขภาพดีทั้งหลายนะครับที่มีเลือดฝาดนะครับท่านผู้ชมเคยเห็นคนที่มีเลือดฝาดไหมหน้าอมชมพูแดงๆสุขภาพดีนะครับแก้มปากแดงมาจากเลือดมนุษย์ที่กลายมาเป็นอาหารนั่นแหละก็คือ สุขภาพดีจากตรงนั้นนะครับเลือดฝาดนี้อาจจะซีดลงไปบ้างขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่มันได้ดื่มเลือดสดหรือใหม่หรือเปล่าลักษณะน่าสงสัยดังกล่าวอาจสรุปได้ด้วยวิธีการสุดท้ายก็คือลองดีดน้ำมนต์ไปที่ร่างของคนพวกนี้ดูสัก สองสาม หยดถ้าเป็นแวมไพร์จริงรับรองว่าร้องจากเหมือนคนโดนน้ำกรดเลยครับและวิธีสำหรับการจัดการกับแวมไพร์นี้น่าจะขยะแขยงที่สุดพอๆกันนะครับเพราะต้องเอาหัวใจมันออกจากร่างแล้วเผาให้กลายเป็นจุน หมู่บ้านไหนที่มีแวมไพร์ปรากฏขึ้นนะครับต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้มันแพร่ขยายพันธุ์ต่อไปเริ่มแรกพวกที่ตายต้องถูกแวมไพร์ดูดเลือดก่อนจะฝังเนี่ยต้องเอาเมล็ดป๊อปปี้โรยในโลงให้เต็มครับจากนั้นมัดโลงให้แน่นด้วยปมที่แกะไม่ออกหลายๆชั้นแล้วเอากิ่งไม้หนามนะครับมาใส่ไว้บนนั้นก่อนที่จะกลบดินอะไรแบบเนี้ยบ้านทุกหลังเนี่ยต้องเอากางเขนมัดกับกระเทียมมาแขวนไว้นะครับบนหัวเตียงในทุกบ้านเนาะตามหนังที่เคยเห็นกันเลย <laughs> แล้วปลูกไม้กันผีไว้ใกล้หน้าต่างนะครับไม้พวกนี้ประกอบด้วยกุหลาบกระเทียมต้นไม้พิษ wolfsbane ครับหญ้าพิษ hemlock และ wormwood ครับมันเป็นกลุ่มต้นไม้ที่มีกลิ่นและหนามที่แวมไพร์ไม่ชอบครับเชื่อได้ว่ามันจะไม่เฉียดเข้าใกล้บ้านที่มีไม้พวกนี้อยู่เลยและถ้าหมู่บ้านไหนสามารถป้องกันได้นะครับแวมไพร์ก็จะทนไม่ไหวหลบลี้หนีหน้าไปที่อื่นเลยครับก็สำหรับวันนี้จบไปแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะสนับสนุนผมก็แค่กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนเช่นกันเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ